สามองค์นี้เท่าไหร่ อ่ะสี่องค์เท่าไหร่ซื้อโชว์หลังทีวะ แท้ป่าวะเนี่ยแกะดูก่อน อ่ะสี่องค์นี้เท่าไหร่ พี่ลองดูก่อนดูก่อน แล้วเดี๋ยวจะได้ แงะดูหน่อยว่าแท้ไม่แท้สี่องค์ สองหมื่นกว่าบาทแล้วแกะดูว่าแท้ไหมสององค์สองหมื่นสามพัน แล้วแกะดูสององค์ไอ้แกะดูองค์เดียวก็ได้ฮะองค์นี้ไม่ต้องแกะละ โอ้โห แกะองค์หนึ่งสองหมื่นสามนะ สี่องค์ อ่ะแกะดู ให้น้องครับเด็กๆครับ สี่พันให้เด็ก นี่ยังไม่เอา โอ้วันนี้คนเยอะนะเนี่ย เป็นไง เป็นไง มีอะไรป่ะเนี่ย หลังมีนัดใครวะเนี่ย <laughs>
หลังวัดตะโก
ไม่เล่นเลย อันนี้เป็นทองนะไปไหนใครเจ้าของ เป็นพระทองแต่พระไม่เล่นกันเลย ใช่ครับ โอภาสีอย่างนี้ขายไม่ได้ฮะ ปากน้ำไม่แท้ ปากน้ำไม่แท้พวกนี้ขายได้กรอบทององค์นี้เป็นพระทอง ไม่มีคนเล่น มีสององค์ขายไม่ได้พระองค์ใหญ่ขายไม่ได้ครับ แต่นี่ขายได้เป็นแสนนะกรอบทองอ่ะ กับพระ พี่บอยอยู่ร้านไหมครับพรุ่งนี้พี่บอยอยู่ร้านพรุ่งนี้ผมมีธุระหลายที่ฮะไม่น่าจะเข้ามา ส่งรูปพระได้ครับเนี่ยฮะส่งนี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางอะไรทางนี้ปะ กูชี้ถูกที่ปะ ในเน็ตยังไม่อ่าอ่าโอเคโอเค
วันนี้คนคนดูยังแข็งกว่าเมื่อวาน
เออเมื่อวานเมื่อวานอ่อนเมื่อวานดูหุ้นด้วย เอาแก่แล้วเหรอเดี๋ยวนะ เก๋เลย อันนี้ยังไม่เอา แท้ไหมเนี่ย อ่ะสองหมื่นสามพันบาท ตังค์หมดแล้วเหรอ?